สวัสดีครับผมกิตติชัย ปฏิภาณประเสริฐนะครับเจ้าของธุรกิจห้องภาพคมสันสตูดิโอจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ผมขอเสนอคลิปนะซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับวงการพวกเราร้านถ่ายรูปแล้วก็ข้าราชการที่ต้องการทำเรื่องนะครับ เสนอขอทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับ ก็ท่านตามมาใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับตามมาใกล้ๆนะครับท่านดูนะครับ ครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็เสนอขอ พระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับเช่นเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งนะครับถ้าเป็นข้าราชการทั่วไป ต้องใส่ชุดปกติขาวนะครับชุดปกติขาวยกตัวอย่างอันนี้เช่นกระทรวงอวนะครับอวกระทรวงใหม่นะครับ นี่ฮะ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นต้องติดนะฮะชุดปกติขาวไม่ได้เต็มยศนะครับ ต้องใส่แพรแถบอย่างย่อนะครับแพรแถบอย่างย่อนะครับ เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับแต่ถ้าเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุราชการ ท่านต้องมีเครื่องหมายนกเอาตรงนี้ออกนะครับเอาเครื่องหมายนกใส่นะครับอีกด้านหนึ่งเป็นกระทรวงอวนะครับเอานกใส่อันนี้คือชุดปกติขาวสุภาพบุรุษนะครับ ส่วนส่วนนะครับส่วน ถ้าเป็นเต็มยศอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เอ่อถ่ายไม่ได้เอามาถ่ายรูปทำไม่ได้นะครับ ต้องใช้ชุดปกติขาวเต็มยศก็คือมีเหรียญห้ามใส่นะครับมีเหรียญห้ามใส่อันนี้สุภาพสตรีอันนี้สุภาพบุรุษนะครับถ้าติดเหรียญนี้ ไม่ได้นะครับต้องใช้แพรแถบอย่างย่อนะครับ อ่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องชุดปกติขาวถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะครับหรือสุภาพสตรีเป็นบุคคลทั่วไปให้ใส่ชุด สูทสากล สุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีสูทสากล นะครับแล้วถ้าอีกอันหนึ่งถ้าเป็นนะครับเป็นสุภาพบุรุษนะครับที่ได้รับ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มาให้ใส่ชุดขอเฝ้าชุดขอเฝ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ มีแผงคอมีกระดุมธรรมดานะครับแล้วก็แพรแถบสีอย่างย่อแพรเรียกแพรแถบสีอย่างย่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นชุดบุคคลทั่วไปข้าราชการทั่วไปในสังกัดต่างๆให้ใส่ชุดต่างๆแบบนั้นนะครับของกระทรวงที่ท่านทำงานมานะครับทีนี้ ใช้รูปขนาดนะครับ ใช้รูปขนาดสามคูณสี่ซมนะครับสามคูณสี่ซมนะครับแล้วก็ฉากหลัง ต้องเป็นพื้นธรรมดาถ้าแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้องเป็นสีสุภาพยกตัวอย่างเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับเป็นสีฟ้าหรือสีขาวก็ได้นะครับ ครับทางร้านคมสันหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับท่านตามมานิดนึงนะครับร้านคมสันนะครับเป็นร้านที่มีคุณภาพนะครับห้องภาพคุณภาพระดับห้าดาวนะครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายเสร็จ จะมีจอให้ดูว่าสวยไม่สวย ถ้าไม่สวยก็ถ่ายให้ใหม่นะครับ จะมีรูปภาพเยอะแยะนะครับ ก็ถ่ายรูปไหนถ้าเราชอบตรงไหน หรือชุดข้าราชการไม่ได้ว่าถ่ายชุดข้าราชการอย่างเดียวนะครับ ชุดคุยนะครับ สถาบันต่างๆ ชุดนักเรียนนะครับ นะครับ ชุดสายสะพายนะครับ หรือชุดทั่วไปบุคคลทั่วไปทางร้านถ่ายได้หมดนะครับ นะครับ แล้วก็มีการหลังจากถ่ายเสร็จก็มีการตกแต่งให้เรียบร้อยออกมาสวยงามนะครับ พร้อมมีกรอบรูปสวยๆนะครับ บริการนะครับ ร้านคมสันนะครับ มีผลงานต่างๆ ให้ท่านเข้ามาชมได้นะครับ อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ของแฟนเพจ เฟซบุ๊ค ได้นะครับ ท่านเข้าไปชมได้นะครับ พิมพ์ว่าคมสันสตูดิโอนะครับ ภาษาไทยนะครับ คมสันสตูดิโอนะครับ ร้านคมสันนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่เช้านะครับ แปดโมงเช้านะครับ ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ รถจอดซ้ายขวาได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่จอดรถเยอะนะครับ ในซอย สิบสาม ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีชุดสีกากีชุดปกติขาว ให้เช่าอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่ร้านมีชุดเป็นร้อยๆชุดนะครับ ท่านมาใช้บริการได้นะครับ สวัสดีครับ ผมกิตติชัยไปก่อนนะครับ